ป้าป้าอ้าวโหอินมากับข้างหลังบ้าน
ข้างหลังบ้านส่งมาอย่างแรงนะครับ
ต้องไปดู
ครับผม
นะครับห้า มีนาคมนี้ครับ Mother Gamer
ใช่ฮะเป็นภาพยนตร์ที่ถือว่ามาแรงมากๆในกระแสตอนนี้นะ
ครับผม
โอ้โห
ใครที่เกิดมาในยุคนี้แล้วมาอยู่ในวันที่
ครับ
e-sport พัฒนาไปไกลระดับโลกแล้วนะครับ ก็เป็นภาพยนตร์หนึ่งที่จะสะท้อนให้คุณได้เห็นนะครับ เรื่องของชีวิตของเกมเมอร์นะฮะเส้นทางที่มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
ครับ ใช่ครับมี
แต่เป็นเส้นทางที่ทำได้
มีหลาย ๆ ประโยคใน trailer ที่โดนใจผมนะ แต่คิดว่าในหนังก็น่าจะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ผมว่ามันตรงกับชีวิตหลายๆคนแหละ ช่วงหนึ่งผมว่า แปดสิบ ผมใช้ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องผ่านคำว่าเกมมาบ้าง
ครับผม
ไม่ว่าจะเกมอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของคุณ
ครับ
รูปแบบแม้กระทั่งถ้าคุณเล่นเกมกระดาษสมัยก่อนเนี่ย
อืม เกมบอร์ดเกมบอร์ด
เกมบอร์ดที่เป็นสมัยก่อนมหาเศรษฐีกันเนี่ย
ครับผม อ่าใช่ครับ
มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าเกมเหมือนกัน แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถืองูเนี่ย
ครับ
มันก็คือคำว่าเกม เตอร์ติดหรืออะไรก็ตาม
อืม
โอ้โหบ่นบอกอายุมาก
ถูกต้อง
<laughs> สมัยนี้ไม่มีใครเล่นแล้ว
นี่บ้านผมไม่เรียกมหาเศรษฐีนะ บ้านผมเรียกเกมเศรษฐี
อ่า ผมเรียกเพราะผมผมบิดออกมา
อ่า วิดีโอมาวิดีโอมา
เพราะว่ามันจะมีเกมที่เป็นเกม
โอเค
ผมบิดมาเป็นมหาเศรษฐีแล้วกันนะคุณไบร์ทก็จะบอกว่าคือไปดูเถอะครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันมันมันหนีไม่พ้นคำนี้หรอกครับ
ห้า ครับผม อืม
มันอยู่ในเสี้ยวหนึ่งของชีวิตคุณในการที่คุณเล่นอะไรกับเพื่อนในโรงเรียนก็ตามแต่นะครับ
ใช่ครับ
ก็ไปดู ห้า มีนาคมมีดารารุ่นใหญ่อย่างพี่อ้อมพิยดามีชาว
ครับ
caster มีนักกีฬาอีสปอร์ตชื่อดังเมืองไทย
อืม
มีอินฟลูเอนเซอร์ มีมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง อยากให้ไปดูกันนะครับ เป็นหนังที่เกมเมอร์ทุกคนต้องดูจริง ๆ ครับ
ครับ
และนี่คือบรรดาตัวละครที่ใช้ไปในเกมที่ หนึ่ง กับเกมที่ สอง ครับ
สิบตัวนะครับ เด็ดๆก็คลาสสิกไปแล้วนะครับดาซี่หรือ ดี อาร์ ซี นะครับราสครับ
ครับผม
เอลสูนี่ก็คือตัวแพงของน้องตีเหมือนกัน เมื่อกี้นี้เริ่มต้นเกมเซอร์ไพรส์ได้ดีนะ
ใช่
ส่วนทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต ปกติ comp ปกติเขานะครับ ก็เสีย ดี อาร์ ซี เหมือนกันเทวนานี่ถือว่าเป็น top ของเขาแหละ ทีมใช้บ่อย
อืม
แผนแล้วก็แก้กันด้วยอลิสก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ
ครับ
เบลดัมก็เป็นตัวช่ำอิสลินดิว ก็ราคาสูงแต่ไม่ต้องสนใจ เพราะชนะ
ใช่ครับ
ชนะไปก็คือจบ
คือจ่ายแพงแค่ไหนถ้าเกิดได้ชัยชนะคืนมาได้ผลลัพธ์คืนมาก็คือคุ้มนะครับ
ครับ
ตัวที่จะแพงอีกก็จะมีตัวของริกเตอร์กริกแนกไฮยาเตะนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตชอบใช้นะฮะ แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงเกมที่ สาม ครับ Workpoint Fighting Fit ยังคงอยู่ Blue Team อะ
มาจ้ากับเวสิกโดนแบนก็มาจ้านู้น <laughs> คลิสิกอิสลินดิวอันนี้แบนผมว่าไม่อยากเจอเท่านั้นเองไม่ไม่ไม่ได้จริงๆไม่ใช่ตัวสำคัญขนาดนั้นสำหรับมาจ้านะสำหรับผมผมคิดว่าแต่ด้วยความที่นูนูเขาก็ทำให้เฉิดฉายเหลือเกินป่วนเกินไม่เอาดีกว่าครับกัน
เป็นคนที่กล้าเล่นด้วย
ใช่
แล้วก็นูนูหลังๆเล่นตัวละครแบบนี้ได้ดีนะครับ ตัวของมาจ้าเวเลสที่ช่วยค้ำหน้าได้ และอิสราเอลจะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับ
ผมมองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเจอนะครับ กับ balance ของการเล่นทีมที่ทำให้เฟิร์สฟันอิสระสูงขึ้น แล้วก็ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วอ่ะเราจะคิดว่าตัว setup เป็น support ที่ต้องนำ
ครับ
แต่พอเล่น comp อย่างเวเลสนะครับ เล่น comp อย่างมาจ้า ลองสังเกต position ของอิสราเอลดูดีๆ เล่นเล่นนำแป๊บๆ แค่ตอนหาข้อมูล แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะเขาจะเป็นตัวซ้อน แล้วจะให้มาจ้าเป็นตัวซื้อ
ครับ
และอิสราเอลอยู่ในระยะที่ถ้าสมมุติเป็นคริสสิกเป็น บางทีไม่ต้องเปิดครับ แค่มาจ้าไปซื้อหาข้อมูลเสร็จแล้ว Ghost Walk หลบแล้วตัวเองอ่ะมาซับแล้วสวนนะฮะลองอยู่เหมือนกับเกมที่แล้วที่อลิสจะยืนอยู่พุ่มพุ่มเล็กที่เป็นช่องเดียวอ่ะกับแอลซ้ายอย่างเงี้ยเขาจะไม่เห็นอลิสเลย
ครับผม
เพราะว่าต่อให้เขาเข้ายาแล้วมันคนละยากัน ก็จะรอซ้อนเพื่อรับอยู่เสมอแบบนี้แล้วเอาเอลสู่กับโอเมนครับ
ต้อง แล้วรูปแบบเกม MOBA เนี่ยยิ่ง support เลือดเยอะเท่าไหร่อยู่ได้นานเท่าไหร่ยิ่งดีด้วย
ป่วนครับ
ครับผม
มันไม่ใช่บางครั้งบางคราวว่าต้องไปรับ damage โดยที่รับทำไม <laughs> ไม่มีเหตุผล
อืม นี่ฮะ รูปแบบการเลือกครับมาเป็นเซเนียลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จีซี่มั่นใจแล้วได้ยอนมาด้วยนะรวมถึงยีน่ากับจูออนนะฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับโอเมนและเอลสุซึ่งเอลสุนูนูก็ยังสามารถเล่นได้นะครับสามารถตรงกลางได้ด้วยรวมถึงเดอะแฟตโอ้โหตรงนี้เหมือนจะหมุนมาเหมือนกันนะ
อืม
หรือจะเป็นคู่หูคู่นี้ครับพิเศษครับ
ครับ
กิลเดอร์เอลสุ
โอ้โหถ้ามาคู่นี้บอกเลย ย้อนก็ย้อนเถอะ ไม่ล้วงอ่ะ ยิงมันดื้อๆแหละ
เป็นสองตัวโปรที่เคยมีทีมหนึ่งชอบเล่นนะครับก็คือ
ทีมเขาเนี่ยเวิร์กพอยต์เนี่ย
ครับผมทีมเขาที่ชอบเล่นสมัยก่อนนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นทีมแฟดนะครับ
อ่าต่างประเทศก็เล่นกันนะครับก็เขาก็ทำให้เห็นนะแต่ตัวเองเอามูลาดนะครับ
ที่นำมาเล่นกัน ใช่ฮะ
แล้วก็ปล่อยวอลขาดตัวที่ก็บอกตรงว่าวิ่งสายย้อนดื้อๆ
ตัดไปเลยครับ บุรีรัมย์ฮะแบนวอลขาดทิ้งไปแบบนี้ Workpoint Fighting Fit ครับเข้าสู่เฟสที่สองอย่างรวดเร็วฮะ
คุณจะได้เห็นอเลสเตอร์ roam ไหม
เป็นไปได้นะเลสเตอร์โรม กับการดักจับอะไรแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเอาเอนโซ
มาเป็นราสเอนโซช่วงนี้คนเล่นบ่อยมากในตำแหน่ง support roaming
อืม ตัวมันปั่นจัดเลยครับ
หลังจากประสบการณ์ที่ไปลงแรงมา
ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะ แต่กล้องจับไมค์ซินบอกได้นะ
ครับ
<laughs> คือได้ตัวไหนเนี่ย
อุ้ยนี่คือพิเศษอ่านปากเขาออกด้วยนะ
อ่านปากก็อยู่เมื่อสักครู่
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตที่จะตัดเดลเซียนไปครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ Workpoint ชอบตัดมากๆแต่ว่าไม่ต้องฮะแบนให้เองเลยครับ ฝั่งเขาจะเป็นฝั่งที่ได้เลือกก่อนด้วยครับบุรีรัมย์ก็อยู่ red team ติดกันมาสามเกมนะครับเกมนี้ต้องรอลุ้นครับว่า Workpoint Fighting Fit เนี่ยจะสามารถกู้คืนมาได้หรือเปล่าหนึ่งแต้ม
แต่ถ้าเอาแบบหายไปเลยเนี่ย โอ้แต่มันด้วยความที่น่าจะเป็นเดลสู่ข้างอยู่ดี ไม่น่าจะเฟกมากลางนะครับ เพราะว่าเลือกป่าที่ไม่ใช่ damage เวทมนต์ไปแล้วด้วยนะ
ครับ
ไม่งั้นจริงๆเอาเอลสุมากลางแล้วก็เอาโจ๊กเกอร์ไปเล่นกับยอนก็ได้ก็เลือกโอ้โหซีซีดีแลกนี่ไง mage อยู่นี่ไง
ถูกต้องครับกับทางด้านดีแรกเท่นะพ่อหนุ่มคนนี้
แล้วผมบอกตรงต่อให้เขาเดินไม่ทันอ่ะเขาแค่ปล่อยพลังไปอ่ะมันก็ขัดเซเนียลได้อ่ะ
ใช่ครับแล้วเป็นตัวที่ขัดเซเนียลได้ดีมากๆด้วย <laughs> ตัวนี้คือ stun slow มีทุก skill ครับ
ต่อให้ไม่ได้ขัดเขาลงมาแค่วางไว้ตรงลำแสงอ่ะลงมาก็ต่อ skill ลำบากมากุกกักปักกุกปักอยู่นั่นน่ะ
ใช่ครับฟอเรนสตาร์นะครับ skill สองที่ระยะไกลแบบไกลแบบน่ากลัว
ไกลเกิน
ไกลมากๆครับแล้วก็ทำให้เลนกลางที่จะเจอกับทางด้านดีแลกเนี่ยยืนยากกับทุกตัว เวิร์กพอยต์ครับสองตัวสุดท้ายตรงนี้ครับรูปแบบที่ผ่านมาเนี่ยเกมแรกมาเป็นมาล็อกนะที่หยิบมาใน phase ที่สองนะครับ เกมที่สองก็ตามตามมาเหมือนกันครับแล้วก็จะมาเป็นเซฟิสครับของตัวเบส
ฮะ
ตอนนี้ที่ยังขาดอยู่ก็จะมี mid lane นะครับแล้วก็ jungle เลือกที่จะมองเวเลสครับถ้าเกิดมาเป็นเวเลสแบบนี้ damage เวทมนต์ที่มีนั่นคือเซเนียลหนึ่งตัวนะครับ
จริงๆแล้ว ซิลก็ยังอยู่นะ
ใช่ครับคือกำลังจะบอกถึงซิลเลยนะทั้งสองทีมเลยสามารถเล่นได้นะ
โอ้ my god นี่คือหนึ่งตัวที่อิสราเอลนิวชอบนะครับ แล้วก็จะมาชี้เป้ารับ damage แล้ว คุณลองนึกภาพนะคุณไบร์ท ดีแลกที่ ลง skill สองปุกปักปุกปักพร้อมกับเมล็ดถั่ว
หนักหนามาก
คุณจะยืนตุกตักตุกตักตุกตักเหนือวงกว้างๆกันนะครับ
แล้วก็ แล้วก็การที่มีเน็ตช่วยค้ำแบบนี้ยิ่งรวมกับ Genesis Player นะ skill ultimate ของดีแลกเนี่ย รับได้ทุกอย่างนะครับกับ skill
แหมมาเป็นคลาสเลย ไม่เป็นไรฉันรับได้ทุกอย่าง
ถูกต้องผมไม่ได้ฟังนานเหมือนกันนะครับ
ไม่ฟังนานยังดีนะคุณบอกผมเกิดไม่ทันอีกนี่
เกิดทันเกิดทัน
ผมจะพาคุณไปไม่เป็นไรมาปลอ บี เอ็น เค แล้วเนี่ย
ผมอยู่กับรูปหน้าปกที่แบบ ยืนกำหมัดอย่างนี้เลยพี่แบงค์
อ๋อหัวตั้งๆรอยสักอยู่ไหล
ใช่ใช่ ถูกต้องครับแต่นี่ฮะที่ไม่ต้องรอกันนานครับ ROV Pro League สองพันยี่สิบ Summer ครับในแมตช์ที่สามฮะ match point ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตในการเจอกับ Workpoint Fighting Fit ครับ
ถ้าทางด้านของบริษัทสปอร์ตทำได้จะจบเกมนี้ในทันทีเป็น สามศูนย์ ครับ ปิดซีรีส์ในการเจอกันของคีเนซิสกับทีมเก่าแต่ถ้า Workpoint Fighting Fist ทำได้ก็จะเป็นการมีให้คุณได้ดูอีกแหละครับแต่ดูจากตัวละครแล้ว ดุเหลือเกินสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตัวอย่างเอลสุและดีแลกนี่ ค่อนข้างเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ Workpoint Fighting Fist จริงๆครับเดี๋ยวต้องไปดูกันฮะเกมสุดท้ายไหมหรือจะเป็นแค่เกมที่สามครับ Workpoint Fighting Fist ปะทะกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด eSport ครับ ข้อเสียดีแลกผมว่ามีอยู่ข้อเดียว
ครับ
เดินช้า
ใช่ เป็นตัวละครที่ช้า แต่ผมว่ามันแอบเป็นข้อดีอยู่นะ คือเวลาผมเจอดีแลกใน rank เนี่ย ผมค่อนข้างจะหมั่นไส้ง่าย เพราะว่าเขาเดินช้า
คือหมั่นไส้เขาไม่ดีนะเขามีมานาผมบอกเลย
ก็พยายาม พยายามกระโดดเข้าไปฆ่าเลือดหมดแล้ว แต่ว่าทำไมไม่ตายวะ
ไอไอเจ้าการที่เราคำนวณแล้วแหม่มันเขี้ยวเหลือเกินเนี่ย
ครับ
แล้วแกเดินหลงๆไปแต่สุดท้ายมี passive แล้วอ้าวรอดเฉย
ใช่ไอเคบอดี้นะ กับการที่ต้อง burn ทั้งสองหลอดถึงจะตายนะครับ
โอ้แล้ว จี ซี กับอิสรินดิวครับเคาะกันไปเคาะกันมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวใช้ได้เนี่ย
Laning phase ครับ ก็เป็นทางด้านโอเมนนะ ได้จับทางด้านของเป็นคินสิตนะครับ ขออภัยที่ได้จับโอเมนบ้าง เจอกับจูออนที่เป็นยีน่าครับ
เนี่ยเราจะไปตัดตัวเล็กตอนแรกก็คือโดนอิสรินดิวอ่าแล้วบอกแล้วครับว่าอย่างไวเลยครับนุนุไปใช้ซีซีเต่าเต่าแล้วคีปอยู่ครบเลยมั้งนะฮะยิงป้อมยังไหวแล้วเซลฟิสออกไปนอกจอเสียบเข้าไปครับ
เอาแล้วทางด้านล่าง โอ้โห
แต่ยังไม่สี่ครับเพราะว่าเพิ่งฟาร์มได้แค่สองหลุมเท่านั้นนะฮะ
แล้วจะยิงครับ แล้วสิ่งที่ผมสังเกตมาในช่วงหลังๆนะครับ พิเศษครับ นูนูมี flicker เมื่อไหร่ เอาเมื่อนั้นนะครับ
มันเอาไว้ฆ่าครับไม่ได้เอาไว้นี่แล้วดูครับวิธีการคือไปเล่นแช่ข้างล่างแล้วให้เฟิร์สวันมาแท็กเลนกลางแล้วเอาเวลาตรงนั้นไปกดดันยอนอีกหนึ่งครั้งที่ยังไม่มีคนเลี้ยงแล้วดู tower ครับ
เอาเต่าเต่าดูเต่าเต่ายืนนะครับ
tower ครับยิงอีกเม็ดเดียวครับเต่าเต่าเฮ้อเออหลอดเลือดดำครับแต่
ชีตะวัน
สปินมาแล้ว flicker แล้ววางซีซีให้
รอดออกไปได้ครับจริงอีกนัดเดียวนะ แต่คือเต่าเต่าก็ใจกล้ามากๆแล้วในการที่จะยืนเคลียร์ป้อมตรงนั้นนะครับคำนวณ damage ได้ดีแล้วจะยิงใส่น้องตีคืนด้วยฮะ
เมื่อกี้เล่นป้อมเราใช่ไหมเอลสุเร็วใช่ไหมเอาคืนแล้ว
จะดันคืนบ้างครับ ไม่ยอมกลับบ้านกันด้วยแล้วกลายเป็นน้องตีที่ต้อง warp กลับไป regen ก่อนครับ ตัวของนูนูเป็นบุคคลที่มี flicker เมื่อไหร่นี่ตาแกลุกวาวเมื่อนั้นนะ
ดูมูลาดเฟิร์สวันครับ สี่แล้วครับแล้วเก็บครบแล้วด้วยฮะ
มังกรเล็กครับ
ปั๊บปึ๊บปั๊บไดมันชั่นสแลชโดดออกไป ตีเลี้ยงชิปมังกี้ลิงเชียงฟันตีตรงนั้นไว้ก่อนครับ
นูนูฮะกลับไป regen มาเป็นที่เรียบร้อยครับ บริเวณทางด้านบนเซฟิขึ้นไป gank นะ แต่ว่าตรงกลางนี้ โดนทางด้านเฟิร์สวันแล้วก็ดีแลกเนี่ยเคลียร์หนักหนาอยู่แล้วปาดใส่ทิตะวันแบบเต็มเต็มครับ
นี่เวเลสจริงหรือเปล่าครับ <laughs> โดนไปอย่างเจ็บเลยฮะมาคุมสปิริตเซนติเนลครับ เฟิร์สวันเป็นคนหนึ่งที่เล่นมูราดได้ช่ำชองนะครับแล้วไม่รู้แกไปหา
นี่ฮะ
stack จากไหน
แกเป็นคนที่เก็บ
บ่อยๆ
stack แล้วก็คำนวณเวลาได้ดีนะ กับการจะใช้แต่ละครั้งนะครับ ดันเสร็จเรียบร้อยครับบริเวณตรงกลางมังกรเกิดอยู่รวมถึงจะแยกไปเล่นในบริเวณป่าตรงนั้นที่เขาชอบก็ได้ครับ
นี่ครับเต่าเต่าเดินไปยิงปิ้วแตกแล้วอ่ามเข้ามาที่ red buff กดดันมาที่ base ครับตรงนี้พยายามจัดเดฟฟอร์เบิร์ออกมาแล้วเต่าเต่าบอกเอาโดดมาทางนี้ขอยิงสักนัดหนึ่งแล้วอิสราเอลพยายามรับให้อยู่แต่ว่าสี่แล้วนะครับ มีเนเจอร์เรียมแล้วด้วยนะฮะยังไม่ใช้แล้วต้องใช้แล้วครับเพื่อยื้อแล้วให้เต่าเต่าเข้ามายิงครับแล้วดูครับยิงเขาดูดเลือดกันอยู่แล้วเพื่อนมารับเลือดแต่ด้านหลังครับโดนรับก่อนโดยจูออนฮะ
ดูออกระโดดเข้ามาแต่ว่ายังไม่มีใครเสียชีวิตครับหนึ่งคิวในตอนนี้ยังเป็นของบุรีรัมย์ทีมเดียวเท่านั้นนะเต่าเต่าได้ดัน wave ด้วย อีกหนึ่งครั้งในบริเวณเลนล่างครับตัวน้องตีนี่แยกตัวออกมาฟาร์มเล็กน้อยครับ โอ้ไปสอง wave ฮะแบบนี้ต้องเคลียร์กันนานนิดหนึ่งครับ
แล้วดักอยู่ตรงนี้นูนุน่าจะให้ข้อมูลเพื่อนเราเห็นแล้วจีซี่เห็นนูนุเหมือนกันเด้อมาชิตวันอย่าแทงดึงเข้ามาแล้วโอ้โหยืนเอาปืนฟาดหน้านั้นพันท้ายปืนหรือเปล่าครับตีหัวชิตวันไปครับสำหรับทางด้านของเต๋าเต๋า
อภิชนก็เครดัสครับกำลังจะตกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไม่มีสัญญาณการ contest แล้วปักเลยฮะ
เอายูสิฟิกเกอร์มาปักไปโดนจีซี่ครับอยากจะบินก็บินตรงนี้แหละตรงหน้าแล้วเดมอนสแลชเก็บลงไปคาลำแสงหรือว่ายังอยู่แต่โดนซีซีมอลสตาร์แล้วโดดออกไปได้ครับด้วยเบริอุสสำหรับทางด้านจีซี่รอดไปอย่างวูดฟิดและจูออนตามเข้าไปที่เฟิร์สวันลำใส่ครับติดกำแพงไปแล้วเพื่อนพยายามจะรับแต่เสียริปเปอร์เบสซิ่งแล้วครับแล้วยิงฟิลเดอร์ซันไม่โดนนะกดไทม์เซิร์กหลบไปได้ครับแต่เป็นทางด้านเชื่อวันที่โดนเต่าเต่าลุมสกำยำอยู่สามต่อหนึ่งตรงนี้เบสฟิกเกอร์ข้ามมาเต่าเต่าพุ่งตามมานั่นทาวเวอร์เขาครับเขาช่วยตีริปเปอร์เบสซิ่งสวนเข้าไปอยากจะฆ่าแลกไปหนึ่งต่อหนึ่งและด้านบนจูออนยังตามเฟิร์สวันเฟิร์สวันหลบนี่ฮะลำชาร์จมาแล้วเดมันชัสแลนด์ไม่โดนครับเฟิร์สวันมันเฉียวเฉียวครับ
อู้ฉีด เอาละฮะการวัดการของจูออนแล้วจะตาม
แล้วจะปานี่ครับหลบก่อนที่จะปาแล้วเสียริปเปอร์เบสซิ่งเหมือนกันเฟิร์สวันบอกมานี่มานี่อย่าห้าวกับพี่พี่ไม่ชอบอย่าดื้อครับตรงนี้เข้าไปหนึ่งต่อสามนี่เริ่มดื้อแล้วอิสลินดิวต้องออกครับ
jungle คนนี้ครับ jungle คนนี้ค่อนข้างที่จะหมดคำพูดเหมือนกันนะ
ผมว่าจูออนมีเกงอ่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เลยกึกกักกึกกักอยู่แล้วหลบกันไปหลบกันมาแล้วแหมเฟิร์สวันเอาตามอะไรครับนั่นมันเซลฟิสครับโอ้นอกจอเลือดมิดหลอดเหมือนกัน
ถือว่าทำได้ดีแล้วกับจูออนนะจริงๆ step ค่อนข้างที่จะดีเลยครับแต่ว่าตัวของมูราจากเฟิร์สวัน ไปอีกหนึ่งขั้นครับในจังหวะนั้นเซเลเปอร์เบซิ่งกระโดดเข้าไปแท็กแล้วฟันแบบเต็มๆครับ
เอาตรง หลายคนเมื่อกี้ไม่ตายก็วิ่งหนี ไปแล้วอ่ะคือน่าจะโดนปลา
นี่คือ
ดาวกระจายเก็บค่าไปดื้อๆงงๆนะครับเมื่อกี้หลบแล้วหลบอีกนะ
โอ้หลบไปหลบมาแล้วทางด้านจูออนก็ไม่ลดลาด้วยนะครับเป็นการวัด step ที่สวยงามนะแล้วก็เป็นการต่อสู้ที่ดีจริงๆของสองคนนี้ครับ
แต่เขินจะเป็นสแลชดอกแรกไปหน่อยเฉียวๆไม่เต็ม
ถ้าเก็บตรงนั้นได้น่าจะเสียริปเปอร์เบซิ่งตั้งแต่แรกแล้วครับแล้วไปถึงเตาเต่าครับ
ใช่ครับแล้ว ดีเซนเกตหลบมานูนุมาแล้วจ้าแล้วด้านหลังสลินเดินอ้อมเข้ามาหลังป้อมอย่างนั้นคือจะทำอะไรครับจะไถหรือเปล่าทีมจูออนไปในขณะที่ไม่โดนซีซีครับแล้วเดเจอร์เรียมเลยฮะแล้วจูออนเรียบร้อยครับดิ้นไม่ได้แล้วด้านหลังชิตวันเข้าไปบวกใส่นุนุครับสามต่อสามนุนุโลมากๆใส่ซีซีตัดเบสครับเดสฟอร์เบิร์เข้าไปแล้วริปเปอร์เบสซิ่งช่วยนุนุแล้วเลือดแค่นั้นก็ยังไม่กลับแล้วเฟิร์สวันตามมาเก็บสแต็กอยู่ตรงนี้อิสริดิวแล้วโอ้โหเจเนซิตบาร์ยิงอย่างไกลแล้วมาแล้วครับแต่มันชันสแลชขอเบาๆไล่กลับไปหน่อย
โอ้โห ตายครับ โอ้ไถ ไล่เข้าไปแต่นี่ครับจีซี่วาร์ปไปตรงนี้แต่ว่าทางนั้นบนนี่แตกชัวร์นะกินเนสิต
กีเนซิตฟิกเกอร์หลบจังหวะเมลิอุสได้ซีดีมากๆแล้วชิอ่าแต่ทางนั้นมีชิตวันครับแล้วเวนอมมาทีสิตบอกเอ้ยหมดแล้วแต่อันทัชเชเบิลมาตรงนี้ครับแล้วพยายามจะดิ้นรนอยู่ครับแล้วเฟิร์สวันอยู่ด้านข้างพยายามจะดึงให้เฟิร์สวันมาทำ
โอ้โห
damage ครับ หนึ่งจีซี่มาแล้วไม่มีเมลิอุสเกาะมีสเคปลุชันเด้งอยู่ครับแล้วทำได้ฮะตรงนี้จีซี่อาโดนปักดาบขาอยู่ที่กำแพงครับ
เราเกี่ยวได้ครับ นอกจากนั้นครับ tower ในเลนบนละลายหายไปสอง tower ครับ เวลาที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตดึงได้ในเลนล่าง เป็นเลนบนที่เสียไปสอง tower แล้วจะมาต่อที่เลนกลางด้วยไม่มีการเหยียบเบรกจริงๆนะทีมนี้
เลือกที่จะอาร์เจลิกเซนเดอร์ลงมาใส่ยอนเพื่อจะฆ่าครับแต่สุดท้ายเจเนซิสครับเป็นโอเมนตัวมันตายยากอยู่แล้วครับแล้วพอเกมมันนำมันจะทำอะไรก็จะแข็งแกร่งขึ้นเยอะหน่อยครับ
การเจอกับเพื่อนเก่านะครับ จริงๆฮินเนสิต้องชมด้วยนะฮะในจังหวะที่หลบ damage เนี่ยชิตวันหมุนไปที่คิดแล้ว ตัวแกเองเดินเข้าไปไม่โดน damage แล้วเก็บ untouchable ไว้รอรับ
อูจูออนมาพร้อมกับเดมิสันสแลน
ปาดเข้าไปครับยังเกือบได้อยู่แล้วดูอิสนิดิวไปยืนลึกมากๆครับ อยู่พินิสิตครับ
ปริถ่ายสองแล้วเปิดเนเจอร์เรียมแล้วนูนูวิ่งข้ามป้อมมาเลยครับต้องอาร์เจลิกสเปนเดอร์ลงตรงหน้า
ไถฮะ
save ชีวิตน้องตีได้อีกสองวินาทีแล้วติดริปเปอร์เบสซิ่งอีกหนึ่งวินาทีแต่ล่วงไปโดยสกอร์ของนูนูและเดฟฟอร์บอมใส่เต่าเต่าโดยเบสตีนเกตข้ามกำแพงหลบมาแล้วเฟิร์สวันมาพร้อมกับสแต็กตรงนี้แล้วฮะเก็บมาแล้วยิงเจเนซิสบาร์ครับปืนใหญ่ใส่เข้าหน้าหายไปสี่แล้วสำหรับทางด้านเวิร์กพอยต์เป็นตัวสุดท้ายจูออนรับหนีมาแล้วเฟิร์สวันตามมาเกี่ยวแล้วเรียบร้อยเป็นเอสในนาทีที่เจ็ดเท่านั้นฮะ
ฟอร์วัด ยิง โอ้ มี creep เข้าด้วยครับ ตอนนี้น้องตีเกิดเร็วที่สุดนั่นคือ หก วินาทีครับ เป็นยอนก็จริงเคลียร์ creep เร็ว แต่เจอ ห้า คนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแบบนี้ จะรับไหวหรือเปล่าคำตอบอยู่ตรงหน้าฮะ
ตีอิสริดิวพร้อมจะขามน้องตีล่ะครับนี่ครับเดนจะเหลี่ยมใส่เลยฮะแล้วรถมาคันเดียวเกิดมาอีกสามคนพยายามจะกลั้วนวลแต่เขาตีบ้างแล้วจบเกม สามศูนย์ โดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
เจ็ดนาทีครึ่งครับ เจ็ดจุดสามศูนย์ นะ น่าจะขึ้นแท่นว่าที่เกมที่เร็วที่สุดในซีซั่นนี้ด้วย Summer สองพันยี่สิบครับพี่เสก
ส่วนใหญ่จะแปดกว่านั่นก็เร็วแล้วนี่เจ็ดเท่านั้นนะครับ
คือตอนนี้เวลาเฉลี่ยของการแข่งขัน ROV Pro League ของเราเนี่ยอยู่ที่จริงๆ นี่คือเกือบ ยี่สิบ เลยนะ ตอนนี้
ก็เยอะ
สิบหก สิบเจ็ด แต่นี่คือไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำเกิน ห้า นาทีมาหน่อยๆ แล้วเจเนซิสบาร์จังหวะ ยิงแล้วมันละลายหายเป็นฝุ่นไปสองตัวครับ
ยิงทะลุเลยเมื่อสักครู่ครับแต่ต้องชมครับว่าเมื่อกี้นี้รู้รู้หน้าที่กันมากนะครับอิสราเอลเปิดให้สัญญาณดีแล้วนุกเข้ามาตาม
อันนี้คือ ครับ
ซี ซี แล้ว ณขนาด จี ซี เซฟน้องตีได้จังหวะแรกแล้วนะ ยื้อไปได้อีก สองสาม วิแต่พอ First One เข้ามานะครับก็ สบายๆครับเล่นฟรีมากๆครับเมื่อสักครู่
คือดีแหละเป็นตัวที่ถอยแล้วมันคือถ้าเกิดมั่นใจว่าถอยได้แล้วอ่ะจะมีความตายตามมานะ
แล้วเล่นในช่องแคบๆตรงนั้นน่ะคือ
ใช่ครับ
โดน ซี ซี หัวกระตุกอยู่นั้นไม่พอเนเจอร์เลียมอีกก็ขึ้นแล้วมันซัดเทนด้วยนะครับแล้วมี
ครับผม
barrier นะครับเจนที barrier ที่การป้องกันสูงรวมถึงเต๋าเต๋าเหลี่ยมคือพิงกำแพงเล่นอยู่อ่ะพอโดนหนึ่งตัวปุ๊บอะเบสเข้าไปเสียบเต๋าเต๋านะดิเซนเกตข้ามกำแพงหลบออกมาแล้วยิง
ใช่ครับคือเกมนี้จริงๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเด่นหลายคนนะแต่คนหนึ่งที่ผมชอบก็คืออิสรินดิวนะครับจังหวะการค้ำจังหวะการเล่น fight ต่างๆพอได้จับอิฟเน็ตแล้วคือคมมากๆใช่ครับ
ตัวถนัดแล้วครับ <laughs> ตัวถนัดเขาเลยฮะ สี่ศูนย์ห้า ครับนี่แหละครับตัวปัญหาจริงๆในเกมนี้ของ Workpoint Fighting Fish ครับชาวไซย่าหัวทอง โอ้โห ดุดันจริงๆครับ
ดุดันครับ แล้วยิงเล่นในพื้นที่แคบๆนะ การกาว ultimate นะครับ Genesis Barrier ตรงนั้น แล้วก็ยิงพลาดออกไปเนี่ยมันเกินจะรับไหวครับ damage รุนแรงด้วย
เจ็ดนาทีครึ่งเป๊ะเลยครับ เจ็ดจุดสามศูนย์
ใช่ครับอย่างที่บอกผมมองนาฬิกาอยู่นะตอนจบเกม
ไม่มีเศษสักนิดเลยแหละฮะไม่ทงไม่ทอนอะไรกันหน่อยนะครับ
แกตีตอนประมาณยี่สิบแปดแล้วเวลาไหลไปจุดสามศูนย์นะครับ
สามศูนย์ไปนะครับการแข่งขันในวันนี้ผ่านไปสองคู่ครับ สามศูนย์ ทั้งสองคู่
ครับผม
นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและได้ประสบการณ์สำหรับ Workpoint Fighting Fish ด้วยนะครับแต่ต้องพยายามทำคะแนนนะฮะก็ยังมีเรื่องของรูปแบบการเล่นที่เป็นสไตล์ Workpoint Fighting Fish แต่เมื่อกี้พอเป็นยอน คือเขาเขาทำทุกอย่าง all for ยอนอะที่จะกันให้ยอนเล่นกับการฝั่งตรงข้ามก็ทุกอย่างที่ all for ใส่ยอน
ใช่ครับ
ยืนขาตายก็อะไรอยู่ตรงนั้นแหละครับไม่ต้องออกไปไหน
ใส่เต็มๆจริงๆ แล้วก็วันนี้จริงๆ สนุกมาก ไม่ว่าจะเป็นการปะทะของน้องตีกับเต๋าเต๋านะครับ ที่สไตล์การเล่นคือใจกล้าทั้งคู่ ดังที่เราเห็น
ในเลนมาถึงก็ยิงกันยับเลยครับ
ยิงเลยเอลสูนี่คือแกยืนคำแล้วยิงตรงนั้นนะ รวมถึงจังหวะการปะทะของจูออนแล้วก็เฟิร์สวันด้วย สนุกจริงๆครับในวันนี้
คู่ต่อไปต้องการคะแนนในการแย่งชิง seeding กันนะครับ Go City เอ คิว อี Sport กับ Evote E Sport ครับ
ครับผม
ผมว่าคู่ต่อไปนี่น่าจะ เดือดสุดในวันนี้นะครับน่าจะมีเกมให้คุณได้ดูมากกว่าสามเกมก็ได้
อืม
รูปแบบการเล่นที่เป็นเฉพาะตัว
ครับ
ของ Go City เอ คิว อี Sport
ใช่ครับ
มีแผนแปลกๆในทุกสัปดาห์ในการปรับเปลี่ยนโพซิชันในการลองนู่นลองนี่ให้คุณได้ได้ได้รับชมกัน
ครับผม
แล้วก็ Evo Esport ที่เริ่มปรับจูนทีมได้ดีขึ้นเมื่อวานได้แต้มจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาหนึ่งแต้ม นะครับเดี๋ยวต้องดูวันนี้ว่าทั้งสองทีมอ่ะ เอ เอส คิว เองนะครับไม่ ไม่มีเวลาให้กับการเสียคะแนนแล้วอ่ะก็ต้องเอาเต็มที่เพราะว่าสัปดาห์ก่อนนี่เสีย
ใช่ครับ
สามศูนย์ ไปนะครับโอเคคู่นี้นะครับจบลงไปเรียบร้อยเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ท้ายเกมนะครับแล้วเบรกสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมการแข่งขันในคู่สร้างวันนี้กันครับ